นะครับวันนี้ก็มาทำการเตรียมเกี่ยวกับโกนผึ้งนะครับเนาะใช้โกนกระดาษนะครับเนาะ ไว้ในบ้านเลยนะครับนี่เขาก็ลาดเลยเนาะ นะครับ นะครับเนี่ย เตรียมเลยนะครับเนาะนี่ ฟีโรโมนเขาเยอะนะครับเนาะเนี่ยใจไปเลยนะครับเนาะใจพื้นที่ในบ้านเลยนะครับนี่ ในบ้านเลยนะครับนี่ เลี้ยงผึ้งนะครับ นะครับอันนี้ก็เตรียมโกนผึ้งนะครับเนาะนี่ นะครับนี่ นะครับลาดเลยนะครับเนาะ นี่ไว้ในบ้านเลยนะครับนี่ นะครับวันนี้กลับมาตีบ้านสวนนะครับตีเชียงรายนะครับเนาะ อันนี้เป็นขวดฟีโรโมนเตรียมเรียบร้อยตะกี้นะครับเนาะตามปีภาพในนำเสนอไป นะครับนี่ก็วางไว้ปีแล้วบ่อเข้าพอดีเป็นกองยานะครับเนาะต้องใช้เวลาน้อยแต่ถ้าบางพื้นที่จากการทดลองเพราะว่าผมใช้ขี้วัวนะครับ ขี้วัวเนี่ย จัดการตาในขนเพื่อระวางเนี่ยเข้าเลยนะครับเนาะ ปีนี้เขาจะทดลองแบบเก่านะครับเนาะนี่ ใช่ อยู่ในบ้านนะครับบ้านบ้านสวนหกน้อยนะครับเนาะนี่ ที่จริงหลังมันมีอยู่นี่แหละนี่เป็นแตนนะครับเนาะนี่แตน ครับดีจะพาไปดูห้องนะครับ นี่ก็จะไว้เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นตีในห้องนะครับที่เขาเตรียมตะกี้นะครับเนาะวางไว้จะนี่ ลองดูครับปีนี้จะเข้ากอมารุ่นกันนะครับเนาะรุ่นกันว่าจะเข้ากอนี่ นี่นะครับนี่เป็นหูมันมานะครับ นะครับเขาก็จะใจตัวนี้ พอดีเป็นพลาสติกนะครับเนาะไว้ในบ้านก็เลยบ่ได้มุงหลังคานะครับเนาะคือแบบธรรมชาติปีนี้เป็นปีที่สองจะทดลองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ซีโกนนะครับเนาะซีหลังซีโกน ตัวนี้แหมซีนะครับเนาะดอกหกน้อยบ่ได้กวาดได้อย่างสักอย่างนะครับเนาะเนี่ย นี่ก็วางไว้นะครับ นี่ก็เป็นมุมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ข้างนอกนะครับเนาะ นี่ นะครับอันนี้เป็นพื้นที่ข้างนอกนะครับเนาะ ข้างๆจะเป็นสวนลำไยนะครับตอนนี้เริ่มตั้งจอนี่เป็นหญ้าดอกขาวนะครับหญ้าดอกขาวเดี๋ยวไปดูกันนะว่า มันมีผึ้งกอนะครับเนาะ แรงๆเนี่ย ไม่ค่อยหันนะครับเนาะมันน่าจะแรงด้วยนะครับเนาะ เราต้องดูสังเกตเอา นะครับอันนี้เป็นพื้นที่ข้างในนะครับ มันชอบอยู่ตีแบบตีป่านะครับเนาะตีแบบหลบๆหน่อยนะครับเนาะ อันนี้เป็นต้น กระท่อนนะครับมีต้นกระท่อน นะครับ ต้นกระท่อน นะครับ เดี๋ยวบริเวณนี้เดี๋ยวจะเอาขวนผึ้งวางหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพะยูงนะครับเนาะต้นพะยูง ปลูกทิ้งนะครับ เกือบสิบกว่าปีแล้วครับ นะ